สวัสดีครับ รายการเซียนมวยตัวปลอม กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับ ONE ลุมพินีที่ผ่านมาสำหรับคู่เอก ก้องศึกแฟร์เท็กซ์เจอ จ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ ผมเนี่ยนะครับ ดูก้องศึกชกครั้งแรกเนี่ยนะครับ ชอบเลยทันที เพราะว่าเป็นมวยจุกจิก นะครับ เป็นมวยฝีมือออกอาวุธจุกจิก ถอยแล้วเข้า ถอยแล้วต่อยได้ ถอยแล้วเตะได้นะครับ มีมันสมอง เจอปุ๊บทีเดียวชอบเลยกะว่าจะไปขอก้องศึกคุยนะครับ กับอีกคนนึง จ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ ไม่ต้องพูดมากสำหรับคนเด็กหนุ่มคนนี้ชาวจังหวัดกรุงเทพนะครับ Premsuda สัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห พันกว่าวิวนะครับ 1,700 วิวนะครับ คนนิยมชมชอบมากนะครับ พอรู้ว่า ได้มาเจอกันเนี่ยนะครับ โอ้โห ซีดปากเลย ประกบมวยได้ ถูกคู่มากๆนะครับ อยากดูนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มคุยกันก็คือ มีจ้าวเสือใหญ่เนี่ย ตอนนี้ค่าย ส.เดชะพันธ์เนี่ย คือขึ้นหม้อมาก มวยของค่ายนี้ตอนนี้นี่แบบชนะเยอะมากครับ ขึ้นมาแต่ละคนแต่ละคนชนะตลอดนะครับ มันมีเรื่องราวของ เทรนเนอร์ฝรั่งที่ชื่อว่า JP Gallagher เนี่ยนะครับ เขาเป็นเทรนเนอร์ชาว สหราชอาณาจักรแหละ แต่ผมไม่รู้ว่าอังกฤษสกอตแลนด์ยังไงนะ แล้วลูกศิษย์เขาเนี่ยก็มี นิโคคาริโลที่น็อกเมืองไทยไป แล้วก็มีสเตเฟนเออร์ไวน์ ที่ต่อย ONE ลุมพินี2ครั้ง ได้โบนัส2ครั้งนะครับ และเทรนเนอร์คนนี้ก็ทำงาน ผมไม่รู้ว่าเขาทำงานร่วมกันเขาจ้างมาทำงาน หรือว่าอะไรยังไงนะครับ เทรนเนอร์คนนี้ก็ดูแล นักมวยในค่าย ส.เดชะพันธ์ด้วย ใน IG เนี่ยก็จะมี ซาเวียกอนซาเลสนะครับสเตเฟนเออร์ไวน์จ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ ขุนศึก ส.เดชะพันธ์อาลีฟ ส.เดชะพันธ์เขาไม่ได้ซ้อมแค่ เทคนิคมวยไทยในค่ายเท่านั้นนะครับ พวกเนี้ยไปซ้อมวิทยาศาสตร์การกีฬาหมดนะครับ เรื่อง strength and conditioning เรื่องทำให้ร่างกายที่ให้มันแข็งแรงให้มัน ลุย3ยกได้อะไรพวกเนี้ยเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬานี่เขาซ้อมด้วยนะครับ จ้าวเสือใหญ่ ส.เดชะพันธ์ ไม่ต้องพูดมาก นี่คือคนที่ดับฝันเพชรสุขุมวิทบอยบางนา ไม่ให้ไปได้เซ็นสัญญา ยะวันใหญ่ นะครับ ตอนที่ Premsuda สัมภาษณ์เนี่ย จ้าวเสือใหญ่บอกเลยพี่ ผมอะถ้าไม่ใช่รายการวันเนี่ย ผมไม่มีทางได้ประกบคู่กับเพชรสุขุมวิทแน่นอน เพราะว่าเขาชั้นเนี่ย เหนือกว่าเขามาก เหนือกว่าตัวเองมากนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เบรกเส้นทางของเพชรสุขุมวิทไปนะครับ มาเจอก้องศึก เป็นยังไงบ้างโอ้โห มีใครเป็นผมมั่ง ดูแล้วใจมันเต้นตุ๊บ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  ตื่นเต้นนะครับ คือ ก้องศึกเนี่ย เป็นมวยฝีมืออยู่แล้ว แผนเข้ามาเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าแผนเข้ามาเนี่ยเขารู้ตัวว่าเขาจะคอยไม่ต้องเข้าปะทะ เขาไม่ต้องเจ็บตัวมาก เขาจะต้องใช้แผนเดิมคือใช้จังหวะฝีมือนะขโมยออกอาวุธนะครับขโมยเตะ ขโมยต่อย นะครับรักษาระยะ แต่พอชกกันยกแรกปุ๊บเนี่ย ผมคิดว่าก้องศึกรู้ทันทีเลยว่าแผนที่เขาเตรียมมาเนี่ยใช้ไม่ได้ เขาต้องแก้หน้างานแล้วเพราะว่า เทคนิคมวยไทย ที่จ้าวเสือใหญ่มี ถึงแม้ว่าก้องศึกจะเป็น แชมป์เวทีมวยลุมพินีเนี่ย2เส้น แต่ทักษะที่จ้าวเสือใหญ่มีเนี่ยมันแบบ สร้างความเสียหายเขาได้เทียบเคียงเขาได้ เขาเลยใช้แผนที่เตรียมมาไม่ได้แล้วนะครับจ้าวเสือใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่าชวนทะเลาะ ไม่ได้กลัวในการออกอาวุธแล้วออกแม่ไม้มวยไทยเยอะด้วย กระโดดตวัดขาเตะ scissor kick อะไรพวกนี้นะครับมีการแบบ เข้าทำแบบขโมย ระยะอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็การออกหมัดโห ดูช่วงหัวไหล่ของจ้าวเสือใหญ่นะเทียบกันเนี่ย135ปอนด์ จ้าวเสือใหญ่ถึงดูเตี้ยกว่า แต่ดูรูปร่างช่วงบนของเขาอะทั้งหัวไหล่หน้าอกเนี่ย จ้าวเสือใหญ่ออกหมัดหนักมากนะครับผมดูเขาต่อยเนี่ย มีสเต็ปมวยสากลด้วยแล้วผมก็สงสัยว่าเขาได้ลูกพวกเนี้ยมาจาก JP Gallagher ไอ้โค้ชฝรั่งคนนี้หรือเปล่า ออกหมัดไม่ออกหมัดตรงแล้วก็หมัดเสยอัปเปอร์คัต ผมดูนิดๆสเต็ปนี่แบบอย่างกับคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์แล้วแบบ มันสร้างความ ลำบากแล้วก็สร้างแล้วทำให้ก้องศึกเนี่ยเจ็บได้ด้วยยก2และยก3เนี่ยที่แบบโดนก้องศึกโดนไปปุ๊บเนี่ย คือ ช้าลงไปเลยแต่โอเคล่ะ ผมว่าคะแนนทุกยกทุกยกเนี่ยมันสูสีแล้วมันออกแนวว่าก้องศึกเนี่ยเฉือน ก้องศึกเนี่ยพอแบบรู้ว่า จังหวะฝีมือมันเทียบเคียงกันเขาต้องแก้หน้างานแล้วเขาต้องใช้มันสมองและความฉลาด แล้วก็ประสบการณ์ของเขาเนี่ยในการแก้เกม พอเขาเริ่มแยบโดน แยบโดน1ทีอ่ะโดน2ทีอ่ะโดน3ที อ่ะโดนโอเค แยบใช้ได้ผลเขาก็แยบไปนะครับเรื่องแยบเนี่ยเหมือนกับว่าเจ้าเสือใหญ่เนี่ยไม่ได้เตรียมมานะครับ JP Gallagher เนี่ยตอนแรกอะผมคิดว่าเขาพูดเนี่ยเขาก็คิดว่าเชียร์ ลูกศิษย์เขาอะไรเงี้ย มันเป็นคลิปของ JP Gallagher พูดถึงเจ้าเสือใหญ่ เขาบอกว่าในสายตาเขาเนี่ยเจ้าเสือใหญ่เนี่ยเหตุการณ์นี้คือหลังจากที่ เขาชนะเพชรสุขุมวิทมาแล้ว เขาบอกว่าในสายตาเขาเนี่ยที่เขาฝึกซ้อมมาเขาบอกว่าเจ้าเสือใหญ่เนี่ยอนาคตคือแชมป์แน่นอน ตอนแรกที่ผมฟังเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ย เป็นเพราะว่าเป็นนักมวยในค่ายตัวเองหรือเปล่าเลย กล้าพูดอะไรแบบนี้นะครับแต่พอมาดูฝีมือที่เจอก้องศึกแล้วเนี่ย ผมคิดว่าเจ้าเสือใหญ่เนี่ย อนาคตเนี่ย ถ้า ไม่เป๋ซะก่อนนะครับ ผมว่าแชมป์ นะครับ กล้าคือจิตใจเขายังแน่วแน่มากเขาเดินลุย แล้วเขาออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยรบกวน แล้วหมัดเขาเนี่ยนะครับ หนัก มันสร้างความเจ็บปวดให้ก้องศึกได้ ทุกวันนี้เนี่ยนะครับเนี่ยเดือนที่ผ่านมายังมีคอมเมนต์ของเพชรสุขุมวิทอยู่เลยนะครับว่า เพชรสุขุมวิทล้มมวยหรือเปล่า เผอิญว่าไอ้คลิปที่ผมเคยพูดถึงเพชรสุขุมวิทเนี่ยผมพูดว่าเดิมพันของเพชรสุขุมวิทเนี่ยมันสูง แต่ผมไม่ได้หมายความว่าเดิมพันคือการพนัน เดิมพันของเพชรสุขุมวิทในไฟนั้นเนี่ยคือเดิมพันการได้เซ็นสัญญา ไปวันใหญ่นะครับมีคนตีความว่าเพชรสุขุมคำพูดของผมคือเพชรสุขุมวิทล้มมวย ซึ่ง มันไม่ใช่ เราเห็นแล้วว่าพลังหมัดณวันนั้นที่เจ้าเสือใหญ่ชนะเพชรสุขุมวิทเนี่ย ไม่ใช่เรื่องฟลุก เป็นของจริง เป็นหมัดที่หนัก สร้างความเจ็บปวดสร้างความเสียหายทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยช้าลงไปได้ ก้องศึกก็มีโดนไปและเขาก็ออกอาการว่า กำลังลุยๆอยู่พอโดนหมัดไปปุ๊บก็ หยุดเลย นะครับ ทีนี้โอเคละ ก้องศึกก็ชนะไป แล้วเรามาดูตัวว่าสเต็ปต่อไปเนี่ยก้องศึกเนี่ยควรที่จะเจอใครนะครับในเพจมวยเนี่ยก็มีประกบให้2คนก็คือเพชรสุขุมวิทกับก้องธรณีส.สมหมาย นะครับซึ่ง ผมเนี่ยอยากให้ก้องศึกเนี่ยไปเจอกับ ก้องธรณี นะครับ เพชรสุขุมวิทอยากให้เจอไหมก้องศึกบอกเองว่าอยากเจอเพชรสุขุมวิทอยากเจองานหนัก แต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่สถิติของเพชรสุขุมวิทเนี่ยมันถูกเบรกลงไป นะครับแต่คนที่ชนะมาล่าสุดเนี่ยก็คือ ก้องธรณีส.สมหมาย ที่ชนะกิ่งซางเล็กต่อหลัก2ไปนะครับ ด้วยความที่ ไอ้ฟลายเวท135 ปอนด์เนี่ยนะครับ ตัวมันเยอะมาก คือถ้าเราดูแต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์เนี่ยนักมวยไทยเนี่ยรูปร่างเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเนี้ยครับ130 ปอนด์135 ปอนด์มันจะประมาณนี้ครับมันมีตัวเยอะ แล้วมันต้อง คั้นมามันต้องเลือกมายังไม่มีตัว135 ปอนด์ได้ไปวันใหญ่เลยนะครับนอกจาก เด็ดดวงเล็กทีเด็ด99เนี่ยเป็น135 ปอนด์คนเดียวแต่ถ้าเป็น145 ปอนด์นะเขาขาดนักกีฬานะ ถ้าคุณเก่งใน145 ปอนด์เนี่ยโอกาสที่คุณจะได้ไป วันใหญ่เนี่ยมีเยอะกว่า135 ปอนด์นะ135 ปอนด์นี่เขาคัดได้เลยว่าเนี่ย ผมอ่ะดูสดๆเลยวันลุมพินี22อ่ะตอนที่ก้องธรณีเขาต่อยกิ่งซางเล็กน็อกไปอ่ะผมคิดว่าเห็นมิชประกาศผมคิดว่า เขาจะให้สัญญาก้องธรณีเปล่านะครับผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ ก้องธรณีเนี่ย ถ้าผ่าน ก้องศึกได้เนี่ย มันงวดมากมันควรไปแล้วหรือว่าถ้าชนะก้องศึกอีก แล้วถ้าจัดตัวให้เขาขึ้นลิฟต์เลยจัดตัวที่แบบวัดไปเลยว่าถ้ายังโชว์ฟอร์มได้อีกเนี่ยก็เอาเขาไปเลย อย่างเช่น นาบิล หรือว่า เด็ดดวงเล็กคือวัดกันไปเลยว่า ก้องธรณีควรไปวันใหญ่หรือเปล่า นะครับ ส่วนเจ้าเสือใหญ่เนี่ย ฝีไม้ลายมือขนาดนี้เนี่ยนะครับแล้วรูปร่างอย่างเงี้ย ผมอยากให้เจ้าเสือใหญ่เนี่ยไปเจอกับ กิ่งซางเล็กนะครับแต่ด้วยความที่เจ้าเสือใหญ่เนี่ยอายุแค่20 ปีเท่านั้น บางทีคนเป็นเจ้าของค่ายหรือโปรโมเตอร์เนี่ย มวยมันเพิ่งชนะมาครั้งหนึ่งแล้วแพ้ครั้งหนึ่งเนี่ย อาจจะจัดหนักๆให้ลองสักอีกครั้งหนึ่งว่า วัดระดับว่าเอ้ยฝีมือกระดูกตอนนี้มันประมาณนี้นะครับแล้วก็คัดมวยที่ สูสีสูสี เหนือกว่าเล็กน้อยด้อยกว่าเล็กน้อยเนี่ยให้เขาต่อยให้เขาเก็บประสบการณ์ให้เขา คือนักมวยมันชนะเนี่ยนะมันส่งผล ต่อเรื่องความมั่นใจสูงถ้าแบบไปเอา ขึ้นลิฟต์ตลอดแล้วแพ้อย่างเงี้ยมันเดี๋ยวมันจะสูญเสียความมั่นใจแล้วเส้นทางนักมวยมันจะเป๋ได้ นะครับ อันนี้ ก็ หรือว่าอีกคนนึงที่น่าสนใจเนี่ยที่ให้น่าจะให้เจ้าเสือใหญ่เจอเลยก็คือ คู่รองนะครับคู่รองก็คือสุริยันเล็ก พอเย็นยิ่งนะครับโอ้ สุริยันเล็กเนี่ยเรื่องราวของเขาเนี่ย มันน่าสนใจ เพราะว่าเลิกมวยไปแล้วไปขับรถตู้ นะทำทุกอย่างเป็นครูมวยก็เอาทำทุกอย่างเนี่ยให้มันพ้นให้มันมีเงินใช้ ให้มันพ้น หลีกหนีความจนนะครับ แล้วก็ สองคนนี้มีคล้ายกัน สุริยันเล็กเนี่ยเป็นคนที่มี knockout power หมัดเขาหนัก แบบที่ว่าสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ แล้วจ้าวเสือใหญ่เนี่ย ก็หมัดหนักพอที่จะน็อกคู่ต่อสู้ได้เหมือนกัน ผมคิดว่าควรจะเจอกัน แล้ว story เนี่ย มันได้ไม่ใช่แค่ว่าได้ เฉพาะ story ที่มาเจอ ต่อยชนะมาใน ONE ลุมพินีนะครับ story รอบตัวของทั้งสองคนเนี่ย ได้เลย มันจะเป็นการเจอกันของเด็กกรุงเทพ ซ้อมมวยอยู่กรุงเทพ ซ้อมมวยอยู่ค่ายส.เดชะพันธ์ ที่มีเทรนเนอร์ฝรั่ง แล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าช่วยในเรื่องสภาพความฟิตของนักกีฬา ไกฝ่ายหนึ่งอ่ะ สุริยันเล็กเนี่ยนะครับ เป็นนักมวยที่ว่า ซ้อมที่ค่าย ทอแสงเทียนน้อย นะครับหรือแสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์เนี่ย ลูกชายของเขาเนี่ยพี่โมเสสทอแสงเทียนน้อยที่เป็นหัวเรือใหญ่อยู่เนี่ย เขา เน้นเทคนิคมวยไทยแล้วก็สืบทอดเจตนารมณ์ ของพี่แสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์ เขาชอบสไตล์ที่เป็นดั้งเดิม นะครับ เทคนิคมวยไทยจ๋าๆเลยนะวิทยาศาสตร์การกีฬาไม่มี แต่ใช้เทคนิคมวยไทยเข้าสู้แล้วก็ซ้อมหนักนะครับค่ายมวยกรุงเทพ เจอค่ายมวยภูธรนะครับวิทยาศาสตร์การกีฬา เจอ เทคนิคมวยไทยดั้งเดิม เทรนเนอร์ฝรั่งเจอเทรนเนอร์คนไทย นะครับ รูปหล่อ เจอ รูปไม่หล่อ สามารถที่จะเป็นคู่เอกของ ONE ลุมพินีได้เลยนะครับ สำหรับจ้าวเสือใหญ่แล้วก็สุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง วันนี้ข้อมูลผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ